สวัสดีครับ ผม Pro It เองนะครับวันนี้มีเรื่อง การพัตมาแชร์กัน ใครอยากพัตดีขึ้น หรืออยากลอง trick ใหม่ๆ ดูคลิปนี้ ท่านนักกอล์ฟครับ ขอบคุณที่ส่งคลิปมาให้ผมเยอะแยะมากมายนะฮะให้ผมได้เรียกว่ามีความรู้ขึ้นด้วยนะฮะได้วิเคราะห์แล้วก็ feedback กันนะฮะส่วนใครที่อยากจะให้ผมช่วยดูวงสวิงให้วิเคราะห์ให้พิมพ์ @proit proit นะฮะพิมพ์แล้วก็ส่งวิดีโอเข้ามาคอมเมนต์กัน อย่าลืมส่งคำถามเข้ามาด้วยว่าคุณอยากแก้อะไร หรือว่าใครต้องการจะ add QR code ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับก่อนที่จะพูดถึงเรื่องพัตฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับวันนี้เรื่องที่ผมจะมาแชร์นะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว คือ ในช่วงสัก10 ปีหลังเนี่ย grip พัตเตอร์เนี่ยมีการจับหลากหลายรูปแบบมาก ซึ่งแบบ โดยทั่วไปแล้วกันเขาคือจับคล้ายๆกับ เขาจับคล้ายๆกับเจ้าตัว ไม้กอล์ฟทั่วไป ก็คือมือซ้ายอยู่บนมือขวาอยู่ล่าง เขาเรียกเป็น reverse overlap ก็คือมี นิ้วชี้มือซ้ายมาอยู่ตรงเนี้ย นะเขาเรียก reverse overlap ผมก็พัตแบบนี้มา นานมาก จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งก็เฮ้ยพัตไม่ดีผมไม่รู้ทำไงดี เปลี่ยนจับ grip จับ cross hand เฮ้ยพัตดีว่ะ จับ cross hand เฮ้ยพัตดีพัตลง สักพักหนึ่งเฮ้ยไม่ได้อีกแล้ว feeling มันไม่ได้ คือพอเราไม่ได้ซ้อมนานๆ มันแบบมันให้น้ำหนักไม่ได้ หน้าไม้มันเหมือนมันจะเข้า ไม่เหมือนเดิมอะ feeling เวลาไม่ซ้อมมันจะแปลกๆ ก็เลยไป หาวิธีจับใหม่จับแล้วจับอีก นะฮะ จนกระทั่ง เห็นนักกอล์ฟใน pga tour หลายคนเนี่ย จับ grip The Claw ไม่ว่าจะเป็นฟิลเมคเคิลสันจัสตินโรสหลากหลายคน เราเองก็เลยมาลอง ผมเคยลองมาหลายปีแล้ว ไม่ work ทำไงก็ไม่ได้ จับยังไงก็แบบ มันจะจับยังไงวะคือแบบ มันคือเราเป็นคนชอบลองก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะฮะ จับยังไงก็จับไม่ได้ คือจับยังไงก็แบบเฮ้ยให้น้ำหนักไม่ได้ แล้วเขาจับกันทำไมทำไมเขาพัตดีจัง งง จนกระทั่ง ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็ มีโอกาสซ้อมพัตตรงนี้แหละ อยู่ที่บ้านช่วงโควิด นะซ้อมพัตตรงนี้ก็ เอาอะไรมาซ้อม เอารางมาซ้อม ซ้อมไปซ้อมมาเฮ้ยเริ่มยืนสักชั่วโมงแล้วเฮ้ยเริ่มโอเคแล้วเฮ้ยลองจับ The Claw ดิ จับไปจับมาเฮ้ย เริ่มถนัด หาวิธีจนมันได้อะสิ่งที่ผมทำก็คือตอนแรกเนี่ยมันเหมือนว่ามันควบคุมไม่ได้ ผมก็เลย drop ศอกขวาลงมา ให้มันอยู่ใกล้ตัวแล้วล็อกเอาไว้ พอมันล็อกไว้เงี้ยเฮ้ย อยู่เว้ยเคลื่อนที่ได้เว้ย แล้วสิ่งที่ผมค้นพบนะฮะ คือมัน stroke ได้ ตรงและแม่นยำและใช้ข้อมือน้อย ลงยิ่งกว่า cross hand อีก คือหลากหลายคนที่จับ cross hand เนี่ย คือจะรู้สึกว่าเฮ้ย ข้อมือซ้ายเนี่ยมันจะแข็ง ถูกไหมฮะมันสามารถแบบเฮ้ยเอาหลังมือซ้ายเข้าหาหลุมได้เลย มันไม่มีอาการแบบเฮ้ยงัดตวัดขึ้นอย่างนี้มันยากข้อมือซ้ายมันนำหน้ามันปั้งเข้าไปแบบนี้และอีกอันหนึ่งที่ cross hand ที่ดีก็คือว่า ไหล่ขวามันขึ้นมาอยู่สูงขึ้นไงปกติเราอย่างนี้ใช่ไหมมือขวาอยู่ต่ำใช่ไหมไหล่ขวามันจะต่ำเองโดยธรรมชาติแต่พอปุ๊บมือขวาอยู่สูงมือซ้ายอยู่ต่ำปุ๊บเฮ้ยไหล่ขวามันขึ้นมา ไหล่มันเลเวลเพราะฉะนั้น มันเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นนะฮะสำหรับคนจับ cross hand แต่ สิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับ The Claw คือ ข้อมือมันใช้น้อยกว่าเดิมอีกหนักมาก คือ พอจับไม้ลักษณะนี้นะฮะ ข้อมือเนี่ยมันออกแบบให้มันเคลื่อนที่ลักษณะนี้ถูกไหมมันออกแบบให้เกิดการพับลักษณะนี้ แต่ลักษณะเนี้ย มันขยับได้น้อย เนี่ย ข้อมือมันออกแบบให้ลักษณะนี้ถูกไหมฮะ แต่แบบเนี้ย เฮ้ย มันขยับได้ยาก นะฮะมันขยับได้ยากเพราะฉะนั้นมันเหมือนว่าการจับ grip ของผมเนี่ย หรือการจับ grip The Claw ของคนทั่วไปเนี่ยของโปรแล้วกันการจับ grip The Claw ของโปรเนี่ย ข้อมือขวา มันถูกล็อกไว้เลย มันแบบมันยากมากที่มันจะเอ้ยมันจะกระดิกขึ้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจับลักษณะเนี้ยข้อมือขวามันพับขึ้นเลยมันพับขึ้นง่ายมาก ผมก็เลยแบบเฮ้ย Amazing ว่ะลองแล้วแบบเฮ้ยลองจับ The Claw แล้วพัตนี่ยังไม่ได้ออกรอบเลยนะ จับปุ๊บปั้งปล่อยเฮ้ยปล่อยดีมาก ชอบแบบ คือเรื่องน้ำหนักคงจะต้องฝึกนะฮะแต่ว่า trick ที่ผมเจอก็คืออย่างที่บอกไปที่หนึ่งศอกขวามาใกล้ตัวเลย พอศอกขวามาใกล้ตัวเนี่ย เฮ้ยมันส่งได้เว้ยมันส่งได้อันนี้ลูกเต็มหลุมนะ มันส่งได้ ผมก็เลยอยากจะบอกท่านนักกอล์ฟหรือ แฟนๆที่ดูอยู่เนี่ยคือเราเป็นคนชอบลองอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยก็ ชอบลองของใหม่เหมือนกัน นะไม่ว่าจะเป็นไม้ใหม่เทคนิคใหม่เราลองให้หมดแล้วเราจะได้รู้ว่า อะไรที่มันเหมาะกับเราอะไรที่มันพัฒนาขึ้นในเรื่องของเทคโนโลยี อันนี้ก็เหมือนกันทฤษฎีใหม่ๆมันออกมาลอง ดูก่อน จับปั้ง เฮ้ยดีเว้ย ทำไมฟิลเขาถึงใช้ทำไมจัสตินโรสถึงใช้ หรือทำไมนักกอล์ฟบางคนถึงจับ cross hand บางคนถึงจับ the claw บางคนถึงจับอะไรเงี้ยลองก่อนลองดูว่าอะไรมันเหมาะกับคุณผมจับมาหมดแล้ว <laughs> นะแม้กระทั่งพัตเตอร์ก้านกลางก้านยาวอะไรเราก็ควรจะลองเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี อุปกรณ์ช่วยทำให้มันตีกอล์ฟได้ง่ายขึ้นนี่มันมีเทคนิคมากขึ้นนี่แต่ที่ผมบอกไปผมใช้เวลาเนี่ยชั่วโมงกว่านะในการหา feeling อะ จนกระทั่งแบบเฮ้ย ดีเว้ย ก็เลยอยากมาแชร์กันวันนี้ฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องการพัตอาจจะลอง เปลี่ยน grip ดูไหม มัน control หน้าไม้คุณได้ดีขึ้นหรือเปล่านะมันทำให้พัตเตอร์คุณเข้าลูกได้ดีขึ้นหรือเปล่า นะลองไปหา feeling ดูแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา คุยกับผมหน่อยผมอยากรู้ว่า grip แบบไหนที่เหมาะกับคุณหรือว่าคุณชอบ The Claw ไหมนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกดแชร์กด subscribe นะเข้ามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็จะได้ติดตามกันทางช่องทางของ Pro It นั่นเองนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปใครมีคำถามทิ้งไว้นะขอบคุณมากครับเจอกันครับ